การเดินทางของนานากับดวงไฟเล็กๆ นานาเป็นเด็กหญิงที่ชอบเก็บของเล็กๆรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้แห้ง เมล็ดพันธุ์ หรือหินกลมๆ สิ่งที่ทำให้นานาไม่เหมือนใคร คือก่อนที่จะเริ่มทำอะไรสักอย่าง นานาจะเงียบกับตัวเองก่อนเสมอ เธอถามตัวเองในใจว่า วันนี้ฉันอยากส่งพลังอะไรให้กับคนรอบตัว ของที่ฉันสร้างจะทำให้ใครรู้สึกอบอุ่น หรือสงบใจได้ยังไง และฉันให้ตัวเองเป็นแบบไหน ในขณะที่ทำสิ่งนี้ คำถามเหล่านี้ทำให้นานาเข้าใจว่า สิ่งที่เธอกำลังจะสร้างไม่ใช่แค่ของเล่น หรือสิ่งของธรรมดา แต่เป็นดวงไฟเล็กๆ ที่ส่งความรู้สึกจริงออกไป เมื่อความตั้งใจชัดเจน นานาจะเริ่มทำอย่างใจเย็น ใส่ใจในทุกสัมผัส เหมือนกับว่าของที่นานาทำนั้นเป็นสะพานเชื่อมใจของเธอกับคนอื่นๆ ในระหว่างทำ นานาได้เรียนรู้ว่า การสร้างสรรค์ที่แท้จริง คือการเข้าใจตัวเอง รู้ว่าเราต้องการอะไร และอยากแบ่งปันอะไร ผ่านสิ่งที่เราสร้าง นานาไม่กลัวข้อผิดพลาด หรือความไม่สมบูรณ์แบบ เธอรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต และการค้นพบตัวเอง ของเล็กๆที่นานาทำจึงไม่ใช่แค่ของสวยๆ แต่เป็นดวงไฟเล็กๆ ที่มีพลังและความตั้งใจอยู่ข้างใน นานาเล่าเรื่องราวของแต่ละชิ้นให้ผู้คนฟัง ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าของที่ถือไว้ไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่คือความตั้งใจและความอบอุ่นที่ถูกส่งผ่านจากใจนานา ด้วยความจริงใจนี้ นานากลายเป็นผู้สร้างที่มั่นใจและรู้จักตัวเอง เธอสร้างจากภายในและเชื่อมต่อกับคนอื่น ผ่านดวงไฟเล็กๆเหล่านั้น ในที่สุด นานาก็ขยายการสร้างสรรค์ของตัวเอง จนเป็นธุรกิจเล็กๆ ที่เติบโตด้วยความตั้งใจและพลังใจอย่างแท้จริง